เบคอน โอ้โหไอว่า Pacho หิวมากเลย ปกติมันก็มันไม่กล้าชิมอะไรใหม่
สรุปมะนาวสั่งอีกจานหนึ่ง ไม่เป็นไรกินให้หมดก่อน เอาเลยไป
ปกตินี่กินสี่โมงเลยพี่
ๆอืม
สี่ห้าโมงไงไม่หิวแล้ว
Blow it a little bit. Is it yummy, baby? Thank you นะนาวจัง ขอบคุณค่ะมะนาวจัง
โอ้ มากเลย โอ้โอ้ยังไม่หมดครับยังไม่หมด Pacho ยังไม่หมดยังไม่หมด
ในช่มันเช็ค
ยังไม่หมด
ไม่เคยกินไม่เคยเห็น Pacho กินอันนี้อ่ะกินแต่เห็นจริง
ก็นี่คือกินคำใหญ่มาก
กินกินอยู่
เปล่าโอเคแนะนำแนะนำเป็นแบบนี้
หิวหิว หิวจัด
กลัวหมดด้วย
ครั้งที่แล้วที่มาพัทยาเขาพูดบอก แนะนำจะกินแฮมเบอร์เกอร์จะกินพิซซ่า
ไปวิ่งเตะบอลไปวิ่งบนชายหาดมาเล่นน้ำอีกหิวเลยใช่ไหมลูก
ไว้ใส่อันนี้ไหมนะ
ไม่ได้ครับมา โอ
มากเลยเหรอ
้ สงสัยหิวจริงๆอ่ะ
เล่นน้ำ
หิวแบบ สุด
ตักให้
เขาเรียกว่าหิวอย่างแรง
เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ
หิวอย่างแรงครับ โอ้โหเลียปาก หิวอย่างแรง
ๆหิวแบบสุดๆเลยน่ะ
นะนาว
คือปกติไม่ได้
หน้าเมือก
ไม่ได้ไม่ได้กินแบบนี้นะ
หน้าเมือก
จานหนึ่งน่าจะหมดอ่ะ
มะนาว
หน้าเมือก
นั่งสั่งตั้งแต่ตอนคุยในน้ำ
งั้นนะต้องต้องสั่งใหม่แล้วนะนาว
Pacho มาถึงฟาดเรียบ
หมดละ เอาช่วงมาถึงฟาดเละเลย
รู้เลยอ่ะ
น่าจะมาแล้ว
อย่าลืมว่ามีพิซซ่าอีกนะเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วพิซซ่ามาแล้ว
ปลาโชปลาโช ปลาโชมีพิซซ่านะ พิซซ่าลงตรงกลางเลย Pacho จะเอาพิซซ่าไหม
อุ้ยอุ้ยพิซซ่ามาแล้วพิซซ่ามาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย พริกลงตรงกลาง ว้า
ขออนุญาตนะคะ
อุ้
ว
ย
มันจะบอกเจดอ
ยังไม่จบมันร้อนอยู่นะลูกนะรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง ว้าว เล็งไว้ละเล็งไว้ละ อันนั้นเข้าปากแต่ตาเล็งพิซซ่า
ตาเล็งพิซซ่า แอบดูลิงหน่อยสิ Where is your Brachiosaurus? The bubbles! Bubble, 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 bubbles!
ที่ได้ของผมในตู้เจ้าค่ะ
Yay!
โอ้ได้ของผม
เออ happy ไหม Happy Say bubble, bubble, bubble.
มาตักโกโก้กัน
ไว
ฟัง
ชอบโกโก้ครันช์เหรอ
ทีวีอยู่
ไม่ใช่กีวี <gasps> ป้าป้าเอาอะไรมา ขนมปัง <laughs>
อืมนั่นน่ะ
นี่กินคนเดียวเหรอลูก อยู่กล้องมัมมี่มัวมัวหน่อยอากาศมันชื้น ลงนี่ครับ นี่ปาเช่าปาเช่าลงนี่ มาเลย One two go เย้ได้
ตีเตอร์ตีเตอร์ตีเตอร์
มันเป็นเทเลทับบี้อ่ะ
ตีเตอร์
What is it?
ปาเช่ามาดูนี่เร็ว
อ้าวใครจำได้แล้ว
โอเคเล่นดีตาตานะ
ครับ
ช้าๆนะ
Like this. Down. Legs up, legs down.
<laughs> Good job.
Yay. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh. Mommy, I want to baby.
You can go down, jump.
Okay.
One, two, three. โอ้ย รอด้วยครับ ลูก ดูหน้าเลยดูหน้ามาโชว์แบบเก่งมาก ดูหน้าก่อน ปาชบ๊ายบาย ทำไมหน้าเก่งอย่างนั้นน่ะ ทำไมหน้ามันเก่งอย่างนั้นน่ะ Pacho you happy? Hi Pacho. ทำไมนั่งนิ่งมากเลยอ่ะ ทำไมนั่งนิ่งนิ่งอ่ะ ลูกลูกยังโอเคอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยนักกีฬา สนุกไหม ทำไมหน้านิ่งเลยอ่ะ เฮ้ย
ที่อยากเจอคนเก่าว่า
อะไรนะลูก
ที่อยากเจอคนเก่า
อยากใส่รองเท้าเหรอ
ที่อยากเจอคนเก่า
อยากอะไรนะ
อยากเจอคนเก่าว่า
ไม่ถอดลูกต้องใส่ไว้
เหรอ ต้องใส่ไว้เหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
<laughs>
อืม อืม